ไฟเลี้ยวนะครับ แบบ ไม่ต้องเดินสายไฟ แล้วก็เปิดทิ้งไว้ สามสิบ วิก็จะปิดเอง ปลอดภัยมากนะครับ แบบนี้ สอบไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ ไฟหน้านี่ แปดร้อย ลูเมนจะค่อนข้างสว่างมาก ส่วนไฟเลี้ยวก็สว่าง เทียบจากไฟในตัวรถ อยู่ได้ อยู่ไกลๆก็ยังเห็นชัดนะครับเนี่ย หรือจะเปิดสองข้างพร้อมกันก็ได้ เป็นไฟฉุกเฉิน มันมีสองจังหวะด้วย อันนี้ก็คือแบบแบบเร็ว พวกนี้เปิดแล้วถ้าไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ สามสิบ วิมันจะปิดเอง อย่างด้านซ้ายอีกแป๊บหนึ่งก็จะปิดแหละ เดี๋ยวก็จะปิดเองนะครับ หรือถ้าจะปิดเองก็กดปิด ด้านซ้ายหยุดเองแล้วนะครับ เพราะว่ามันครบ สามสิบ วิแล้ว ก็สว่างมาก